ที่เด็กสาวบ้านนอกคนหนึ่งที่ชื่อน้ำค้างกำลังหลงระเริงอยู่กับแสงสี และความสวยงามฉบับการแสดงจากนางเอก ภิรมย์รัก
คะแนนเต็ม100 99สวยระดับ5 ดาวฉันมั่นใจไม่ใคร
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับภิรมย์รักดาราพรครับน้ำค้างครับ
ใครอยากตกอยากเติมคนโสดคนเก่า คนสวยดูดี ตาก็อย่ามาวุ่นวายไม่เคยเสียเซลล์คนมันสวยเหลือใครสวยไม่เกรงใจใคร เพราะเป็นอะไรกันนะ ฉันให้โสดโอเค นางเอกที่เยังตกวี สวยแซ่บสวยจังแต่อยากให้มีสวยอ่อนอย่างนี้พี่โอเค
เป็นไงครับ แตกต่างจากเมืองกรุงเลยฮะ
จำได้หรือเปล่าคะ น้ำค้างเองค่ะแต่ตอนนี้เป็นคุณนายน้ำค้างค่ะ คนสวยดูดี ตาคุณเธอก็อย่ามาวุ่นวายไม่เคยเสียเซลล์คนสวยนะ คุณไม่เกรงใจใคร เป็นอะไรกันนะ ให้โตก็ นางเอกเยังตกโอวี สวยแซ่บสวยจังแต่อยากให้มีสวยอ่อนอย่างนี้ไม่โอเค พอ แค่นี้กูก็จะเป็นลมแล้ว โอ้ยหน้ามืดขึ้นเตียงไม่ถูกเลย โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ จำกันได้หรือยังคะ ฉันเองคุณนายน้ำค้างตอนนี้มานั่งกับเสียมีเงินทองมากมายปล่อยเงินกู้ค่ะคนแถวย่านบ้านนี้ใครๆก็รู้จักทั้งนั้นคุณนายน้ำค้างวันนี้รู้สึกว่าเบื่อยังไงก็ไม่รู้แม่
เฮ้ย
อุ๊ยตายแล้วลืมโทรศัพท์เดี๋ยวแป๊บนะคะเดี๋ยวขอเอาโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนะคะ
รีบเอาโทรศัพท์ก่อนครับ รีบโทรหา คาไพ่ครับ
ตายแล้วเดี๋ยวไม่ทันเวลาแน่เลย เหนื่อยจังเลย เดี๋ยวโทรหา เสียถลอกศักดิ์ก่อนนะคะชวนมาเล่นดัมมี่ค่ะ
เลยแล้วฮะ
อ๋อเหรอ ตุ๊ดเดียวค่ะล็อกไว้แล้ว ฮัลโหล
โอ้ สวัสดีครับ
เสียถลอกสักเหรอคะ
ผมเองเนี่ยเอาออกอับเองครับ
วันนี้น้ำค้างจะชวนเสียมาเล่นดัมมี่อะค่ะ
โอ้ คุณอาวันนี้ผมไอไอไออิงอิงเอ่ย
ทำไมล่ะคะ
ผมไอไอไอเอ็นอี อีเอครับ
ตายแล้วเป็นฝีที่จมูก
อะตอนนี้ อีเอิมอะแอกแล้วครับ
ฝีเริ่มจะแตก
ครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรเอาไว้วันหลังนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวก็หลอกสักเป็นฝีที่จมูกไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรหาคุณนายเขาหมิบสี ตึ๊ด ฮัลโหล
ฮัลโหล
อุ้ยตายตายสวัสดีค่ะคุณนายขมิบสี
สวัสดีค่ะธุระอะไรเนี่ยคะ
วันนี้จะชวนมาเล่นดัมมี่อะค่ะ
โอ้ยวันนี้ไม่มีเวลาเลยค่ะวันนี้ดิฉันนัดกิ๊กไว้ค่ะ
อุ้ยตายตายอายุ85ยังมีกิ๊กอีกเหรอคะ
โห สมัยนี้สมัยไฮเทคนะคะเอาไว้วันหน้านะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้ว ทีนี้อายุ85ยังมีกิ๊กอีกแม่พอเหอะโอ้ยคนสมัยนี้ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเที่ยวก็ได้ ไข่เอ้ย
ครับ
เอาเบนซ์ออกให้แม่หน่อยดิลูก
อ๋อเบนไปไม่ได้ครับยางแตกสี่ล้อเลยครับคุณแม่
เบนซ์อะไรยางแตกสี่ล้อเลยวะไม่เป็นไร เอา BM มา
โซ่ขาดครับ
BM ไอ้พ่อเหมือนพ่อขาดอ่ะ
BMX ครับ
กูพูดถึง BMW
อ๋อ BMW ไปไม่ได้ครับกระโปรงหมดครับ
ฮะ
กระโปรงช่วงล่างครับกระโปรงรถยนต์นะครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเอาอะไรดีล่ะ
ทางบ้านตอนนี้เหลืออย่างเดียวครับ
อะไรเหรอ
สามล้อครับ
ไอ้ไข่
ครับ
ไอ้ที่พายโคตรจะไฮโซสวยขนาดนี้เจ้าธุรกิจสามล้อ
แล้วแม่จะไปได้ไหมนะครับ
ทำไงได้เราต้องไปอะแม่บ้านหลังใหญ่แท็กซี่ก็เข้ายาก ไม่เป็นไรสามล้อก็ได้ไข่มึงขี่ไปให้แม่ด้วยลูก
โถแม่พูดไปคิด ผมเป็นคนใช้ของคุณแม่มาตั้งนานแม่ไม่รู้แล้วครับว่าขาของไข่ขาดสองข้าง
อ้าว ลืมไปว่าขา
เชิญแม่ขี่ไปเลยครับ
กูต้องขี่ไปเองอย่างนั้นเหรอ
ครับ
ได้ไม่เป็นไรอยากจะช้อปปิ้งทำไงได้ล่ะเดี๋ยวไปเอารถก่อนนะคะ
แล้วเขาจึงมาเอา รถสำล้อครับดูบทบาทการถีบสำล้อไปเที่ยวสำเพ็งพระนครครับ แล้วก็ถีบสำล้อถีบครับ
ขับเองก็ได้ค่ะแม่ จอดเลยอย่าสตาร์ทรถก่ ก่อนนะคะ ติดแล้วค่ะ จะไปแล้วนะคะ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย ไปเที่ยวสำเพ็งพระนครครับ